อ้าว นี่นะครับ อวนลอยปลานะครับ N30 นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น N30 นะครับ N30 นะครับ ไม่ใช่ว่าทำได้แต่อวนเข็นนะครับ อวนลอยปลาก็ทำได้นะครับ นี่นะครับ มันอยู่ที่สูตรนะครับ สูตรที่เรามาดนะครับ นี่สังเกตดูนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ ตานะครับ จะไม่ตึงนะครับ แบบนี้นะครับ เวลาปลาว่ายชนนะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ติดแน่นอนนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทำไมนะครับ เขาถึงเลือกใช้ N30 นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ ถามผมว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับนะ ตา 4 เซน N30 นะครับ ลอยปลาทูได้นะ ปลาทู ปลาลังนะครับ ปลากระบอกนะครับ ปลากระบอก 4-5 ตัวโลนะครับ ติดดีแน่นอนนะครับ เนี่ยลูกค้าอยู่สวีนะ เดี๋ยวเขาจะมาเอาเองนะครับ นี่นะครับ ตา 4 เซน แล้วก็ความลึกนะครับ ตัวนี้ลึก 50 ใช่ไหมนะ นี่นะครับ นี่ ลึก 50 เนื้ออวนนะครับ เนื้ออวนตราเรือใบทองเหมือนเดิมนะครับ สังเกตดูนะครับ ร้านผมนะครับ จะใช้นะครับ แต่เนื้ออวนตราเรือใบนะครับ จะไม่ค่อยมียี่ห้ออื่นนะครับ เนื้ออวนตราเรือใบสังเกตง่ายนะครับ นี่นะครับ จะมีสติกเกอร์ติดแบบนี้นะครับ เวลาเราจับนะครับ ก็รู้แล้วนะครับนะ มันจะเลื่อมมันๆ วาวๆ วับๆ นะครับ เกรด A นะครับ นี่ 4 เซน N30 อวนลอยปลานะครับ พูดถึงตา 4 เซนนะ ผมก็คิดนะครับว่า เอ๊ะ ทำไมเขาถึงนะครับ เลือกใช้ N30 นะครับ N30 นะครับ ข้อดีคือนะครับ มันกระด้างนะครับ พอกระด้างนะครับ แล้วก็เวลาปลาแป้นอะไรว่ายมาติดนะครับ ลูกปลาว่ายมาติดนะครับ ลูกปลามันจะดิ้นหลุดนะครับนะ ส่วนปลาใหญ่นะครับ เวลาจุกหัวเข้าไปนะครับ ติดแน่นอนนะครับนะ หัวปักเรียบร้อยนะครับ ก็จะติดแต่ปลาไซส์ตัวขนาดที่พอดีกับตาอวน 4 เซนนะครับนะ ส่วนปลาที่เล็กๆนะครับ พวกปลาแป้น ไอ้ที่ว่าลูกปลาที่เราไม่ต้องการนะครับ มันก็จะไม่ติดนะครับ นี่นะครับ แล้วแต่คนใช้นะครับ ทำได้ทุกขนาดนะครับ 15 20 30 นะครับ 40 นะครับ อวนปลากระพง ปลาเสียดอะไรนะครับ ก็นะครับ N60 บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วแต่คนใช้นะครับ 80 120 นะครับ มีทุกขนาดนะครับ นี่นะครับ ร้านเราอยู่ติดริมทะเลนะครับ อ้าว อีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ อวนลอยปลานะครับ ตา 4 เซน N30 นะครับ นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวฉีกให้ดูนะครับ นี่นะครับ N30 แบบนี้นะครับ N หนาๆ แบบนี้นะครับ ขาดยากนะครับ นี่นะครับ นี่ ปลาลัง ปลาทูอะไรก็ได้นะครับ นะ แล้วก็ความยาวนะครับ 1 หมอนเต็มนะครับ 2,000 กว่าบาทนะแม่นะ นะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อมานะครับ ทำได้หมดนี่นะครับ ดูไกลๆ นะครับ ความลึกนะครับ เทียบดูนะครับ นี่นะครับ ลึกประมาณ 2 เมตรนะครับ 4 เซน 50 ตา N30 อวนลอยนะครับ